แหวกออกก็ปรากฏร่างของเสือโคร่งขนาดใหญ่ ที่บัดนี้นอนตายขาเหยียดเก่ง มีเลือดไหลไปทั่วใบหน้าและลำตัว มาประเดิมให้ตื่นเต้นแต่เช้าเลยนะ พานส่งสบถขึ้นพางเดินหันหลังกลับ แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ไปกันดีกว่าครับ เราต้องไปให้ถึงที่นั่นก่อนตะวันจะตกดิน ทั้งคู่พยักหน้าก่อนที่จะเดินตามหลังของพานส่ง เวลาผ่านไปจนกระทั่งดวงตะวันเคลื่อนมาอยู่ตรงกลางหัว ทั้งสามหยุดนั่งพักกินข้าวกับไก่ย่างเกลือเมื่อตอนเช้า สายลมจากยอดเขาพัดโชยเข้ามา ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายเย็นสดชื่น ขณะที่กำลังนั่งพักย่อยข้าวพานส่งชี้มือไปยังเบื้องล่างพางเอ่ยพูดขึ้นมาว่า พวกคุณเห็นหุบเบื้องล่างตรงนั้นไหม นั่นละหุบดงกอยที่พวกคุณตามหาอยู่ ทั้งสองมองตามนิ้วของพานส่งที่ชี้ลงไปยังเบื้องล่าง มันดูคล้ายแอ่งลึกขนาดใหญ่ที่มีหมอกบางๆลอยตัวมาบดบัง พานส่งแน่ใจใช่ไหมครับ ว่าที่นี่คือหุบดงกอย ครับ ใช่แน่นอน 100% ครับ เพราะจากลายแทงประกอบกับคำพูดของอดีตพรานที่ผมเคยได้ยินมา มันตรงกันไปหมดครับ และถ้าผมเดาไม่ผิด ถ้าเพ่งดูดีๆ หลังต้นไม้ใหญ่นั่น ดูเหมือนจะเป็นปากถ้ำผมคิดว่า น่าจะเป็นที่อยู่ของพวกกองกอยครับ งั้นพานส่งก็กลับไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะลุยลงไปกันเอง พานส่งที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำท่าอ้ำๆอึ้งๆ ด้วยที่ใจก็อยากจะช่วย แต่อีกใจก็อดที่จะเป็นห่วงครอบครัวไม่ได้ พานส่งตัดสินใจพูดขึ้นมาว่า ผมจะคอยพวกคุณอยู่บนนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าตะวันขึ้นในตอนเช้า พวกคุณยังไม่กลับขึ้นมา ผมคอยเดินทางกลับไป แล้วจะไปหยิบเงินส่วนที่เหลือ ตามสัญญาที่พวกคุณเคยบอก คุณเอกคุณพบตกลงไหมครับ เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ งั้นพานส่งก็รอพวกผมอยู่ที่นี่แหละครับ เดี๋ยวผมกับเอกจะลงไป พานส่งที่ได้ฟังจึงพยักหน้ารับ แล้วล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบลูกปืนส่งให้กับพบ5 นัด ก่อนที่พบและเอก จะขนสัมภาระแล้วไต่ลงไปยังหุบเบื้องล่าง ไม่นานร่างทั้งสองก็หายเข้าไปยังใต้สายหมอก เวลาล่วงผ่านไปจนกระทั่งตะวันเริ่มตกดิน ตอนนี้บรรยากาศในที่นั้นเริ่มมืดสนิทลง พระจันทร์สีเหลืองนวลเต็มดวงก็เริ่มฉายแสงขึ้นท่ามกลางหมู่ดวงดารา พบและเอกตอนนี้เขาเคลื่อนที่ไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ จ้องมองบริเวณลานโล่งหน้าปากถ้ำ ที่พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่งอกเงยของว่านจันหอม ทั้งคู่หมอบซุ่มเตรียมแผนอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเข้าถึงเวลาเที่ยงคืน เสียงก๋อยก๋อยก๋อยก็ดังขึ้นมาจากภายในถ้ำ พบและเอกที่ได้ยิน ถึงกับขนลุกขึ้นมาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเคยเป็นทหารรบพิเศษมาก่อน เคยรบอยู่กับพวกสงคราม แต่ครั้งนี้มันผิดกับเมื่อก่อน ก็คือต้องมารบกับพวกผีกองกอย โดยที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน พักหนึ่ง ว่านจันหอมก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ลักษณะคล้ายกับดอกบัวที่เรืองแสง มันค่อยๆเบ่งบานรับแสงจากดวงจันทร์ ไม่นานพวกผีกองกอยก็พากันมาลายล้อมว่านจันหอมเอาไว้ พวกมันพากันกระโดดเหยงๆส่งเสียงร้องก๋อยๆดังขึ้นไปทั่วบริเวณ พบกระซิบบอกเอกให้เริ่มทำตามแผน เอกค่อยๆหมอบคลานไปยังต้นไม้อีกต้น ก่อนจะยิงปืนเข้าใส่ไปที่กลุ่มพวกผีกองกอย พวกมันที่กำลังหลงกับว่านจันหอมอยู่พลันต้องพากันหันขวับไปทิศทางของเสียง คราวนี้เอกสับไปอีก3 นัดติด พวกกองกอยต่างพากันกระโดดตามเข้าไปหาเอก แต่ทว่ากลับไม่เป็นอย่างที่คิด พวกกองกอยส่วนใหญ่ยังคงอยู่เฝ้าว่านเอาไว้ พบถึงกับรู้สึกเครียดขึ้นมาทันที จึงตัดสินใจวิ่งกลับไปช่วยเอกก่อน เพราะเวลานี้เขาถูกพวกกองกอยนับสิบกระโดดติดตามไปอย่างรวดเร็ว เอกที่ตอนนี้เขายังคงวิ่งเรื่อยๆ มุ่งหน้าสู่ป่าที่เขาไม่คุ้นชิน แต่ด้วยวันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง มันทำให้พอมองเห็นเส้นทางได้บ้าง เหล่ากองกอยยังคงตามเขาไปเรื่อยๆ และเหมือนจะเข้าใกล้เอกเข้าไปทุกที เอกตัดสินใจกระชากปืนสั้น หันหลังกลับไปยิงจนเสียงสนั่น แต่ทว่าลูกปืนกลับทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย มันพุ่งเข้าใส่เอกที่ยังคงหันหลังวิ่งอยู่ กรงเล็บของมันคว้าไปที่ไหล่เสียงดังฟุบ แต่โชคดีที่มันแค่เฉียวๆไปเท่านั้น แต่ก็สร้างบาดแผลให้กับเอกจนมีเลือดไหลออกมาแดงฉาน เอกยังคงกัดฟันวิ่งไปเรื่อยๆ ด้วยในใจที่เขาคิดว่าพบเพื่อนรักคงจะเข้าไปหยิบว่านจันหอมได้ และพวกผีกองกอยจะได้หมดแรงเลิกตามเขาเสียที แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเอกวิ่งไปสะดุดกับรากไม้เข้า จนทำให้ตัวของเขาล้มกลิ้ง เอกพยายามตะกุยตะกายลุกขึ้นมา แต่แล้วพวกผีกองกอยก็ตามมาติดๆ ก็กางกรงเล็บออก แต่ทันทีที่กรงเล็บที่กำลังจะแทงไปยังคอของเอก เสียงปืนก็ดังขึ้น ผีกองกอยทรุดฮวบลงกับพื้น จากนั้นก็ดังขึ้นติดกันอีก3 นัด พวกผีกองกอยต่างพากันทำท่าเลิ่กลั่กก่อนจะพากันกระโดดกลับไปในราวป่า เอกลุกขึ้นมาใช้สายตามองไปก็เห็นว่าพบนั่นเองที่มาช่วยเขาไว้ก่อนจะเอ่ยปากขึ้นมาว่า ขอบใจมากเพื่อนแล้วเป็นยังไงบ้างได้ว่านมาไหม ไม่ได้ผีพวกนั้นมันไม่ยอมตามเอง ที่ตามมานี่ก็แค่เพียงเสี้ยวเดียวเอง แล้วเราจะทำยังไงต่อไป เวลาตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วด้วย เอกพูดขึ้นพลางใช้มือลูบไปที่หลัง คงจะต้องบู๊กันอีกสักครั้งว่าเพื่อน ยังไงข้าก็ต้องเอาว่านกลับไปรักษาพ่อให้ได้ แล้วทำไมเองถึงยิงมันเข้าวะเพื่อน ข้ายิงโดนมันตั้งหลายลูกไม่ยักจะเข้า อ๋อ น่าจะเป็นกระสุนของพานสงที่ยื่นมาให้ก่อนลงมาน่ะ เห็นเองยิงแล้วไม่ได้ผลข้าก็เลยเอาของพานส่งใส่ดู ดีเลยงั้นเอาไหมข้าบ้างเราจะได้ลงไปลุยกันเลย เออข้าได้มาแค่5 นัดแล้วก็ยิงไปตะกี้4 นัดตอนนี้ก็เหลืออยู่ในรังเพลิงแค่นัดเดียวเอง แล้วจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ หรือว่าจะใช้ไอ้นี่เลยดีไหม เอกพูดขึ้น พลางล้วงมือเข้าไปในเป้ก่อนจะหยิบลูกระเบิดขึ้นมา เอ้ยไม่ได้นะโว้ยเดี๋ยวว่านก่อกระจุยหายไปพอดี เอาอย่างนี้รอบนี้ข้าจะบุกเข้าไปก่อนแล้วเองค่อยหาจังหวะไปถอนว่านออก เพราะถ้าว่านถูกถอนได้แล้วล่ะก็ไอ้พวกผีกองกอยมันก็จะหมดเรี่ยวแรงลงไปเอง เอาอย่างนั้นก็ได้ ว่าแล้วทั้งคู่จึงเตรียมบรรจุกระสุนจนพร้อม ส่วนพบยัดกระสุนอาคมลงเป็นนัดสุดท้ายก่อนที่จะพากันเดินทางตัดป่าที่มืดรกเข้าไปใกล้บริเวณว่านจันหอม ที่ตอนนี้มันเบ่งบานรับแสงจนสะพรั่งโดยมีพวกกองกอยพากันลุมล้อมเอาไว้ พร้อมไหมเพื่อนเอกพูดขึ้น ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม เวลาชักเหลือน้อยเต็มทนแล้ว พบพูดขึ้นเขากระชับปืนในมือแน่นก่อนจะสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วออกไปเปิดฉากซัดไปหนึ่งซิงเกิล พวกมันพากันกูเข้ามาหาพบ จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีก3 นัด เอกเห็นช่องว่างตรงบริเวณที่กองกอยเหลือน้อยจึงวิ่งออกไปหมายจะเข้าไปถอนว่านจันหอมแต่ความเร็วของพวกกองกอยมันจึงคว้าตัวของเอกไว้ได้ เอกพยายามที่สะบัดตัวออกจากกรงเล็บของมัน จนเลือดไหลแดงออกมา พบที่เห็นเพื่อนตกอยู่ในสถานะการที่คับขันกว่า จึงวิ่งตีวงไปทางเอกก่อนจะปล่อยกระสุนอาคมนัดสุดท้ายเข้าที่ผีกองกอยตัวที่กำลังใช้กรงเล็บแทงไปที่เพื่อนของเขา กองกอยตัวนั้นทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นก่อนที่ภพจะวิ่งเข้าไปพยุงเพื่อน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกกองกอยคงจะโกรธแค้นมากเพราะไปฆ่าพรรคพวกของมันตาย พวกมันต่างฮือเข้าไปหมายจะคว้าตัวเขาทั้งคู่ ภพที่ตอนนี้เขาได้ใช้พละกำลังพยุงเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะรู้สึกว่ามีของคมๆคว้ามาที่แขนของเขา ภพสะบัดออกทำให้ถูกลากเป็นแผลยาวไม่นานก็ถูกกรงเล็บเข้าที่หลังจนเขาร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้เลือดของทั้งคู่ดูคล้ายกับน้ำหวานที่เชิญชวนให้พวกผีกองกอยเข้ามากิน ทั้งคู่พยายามกัดฟันวิ่งต่อแต่ก็ต้องพากันล้มกลิ้งลงไป เพราะเอกที่โดนกรงเล็บที่ค่อนข้างลึก มันติดเหมือนตะขอเบ็ดที่เกี่ยวเหนือเขาไว้ แล้วถูกกระชากจนเลือดสาดกระเซ็น พวกมันพากันกูเข้ามาหาคนทั้งสอง ภพและเอกรู้ชะตาชีวิตแล้วว่ายังไงก็คงไม่รอด ทั้งคู่หลับตาลงนึกถึงพ่อแม่ และระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่สำนึกอยู่ พลันก็เกิดเสียงปืนคำรามขึ้น มันดังมาจากทางที่มีว่าน ทั้งคู่รีบลืมตาขึ้นมาดู เฮ้ยนั่นมันพานส่งนี่หว่า ภพพูดขึ้น พวกกองกอยที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นไม่กี่ตัวถูกพานส่งระเบิดไปแล้วหนึ่งก่อนที่เขาจะเฟี้ยงปืนเข้าใส่พวกกองกอย แล้วพุ่งแหวกไปยังว่านจันหอมเขาโดนกรงเล็บของผีกองกอยที่คว้าได้ทันฝังลึกเกือบถึงกระดูกบริเวณหัวไหล่ แต่อะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่เสียแล้ว เขาตัดสินใจกระชากตัวออกจนเลือดสาดไหลกระจายก่อนที่เขาจะตัดสินใจพุ่งตัวลงต่ำเพื่อหลีกกรงเล็บของพวกมัน แล้วใช้มือกำรอบต้นของว่าน ก่อนจะกระชากมันขึ้นมา ภายในต้นที่เรืองแสงสว่างอยู่ก็พลันดับลง พร้อมกับพวกกองกอยที่ดูเหมือนจะไร้เรี่ยวแรง ก่อนจะพากันกระโดดเหยงๆส่งเสียงร้องก๋อยๆกลับเข้าไปภายในถ้ำพานส่งถึงกับถอนหายใจยาวออกมาอย่างโล่งอก ทั้งคู่พากันพยุงร่างมายังพานส่งก่อนที่ภพจะเอ่ยปากขึ้นมาว่า พวกผมขอบคุณพานส่งมากนะครับถ้าไม่ได้พานส่งป่านนี้พวกผมคงตายกันไปแล้ว ไม่เป็นไรครับคุณภพคุณเอก แต่ตอนนี้เรารีบออกห่างจากที่นี่กันก่อนเถอะครับ พานส่งพูดขึ้นก่อนจะหยัดตัวลุกขึ้น แต่ก่อนที่จะกลับเอกและภพต่างช่วยกันโยนระเบิดไปยังปากถ้ำ จากนั้นภพจึงเอ่ยพูดขึ้นมาว่า พวกมันจะได้ไม่ต้องออกมาเพ่นพ่านฆ่าคนอีกครับ ก่อนที่จะส่งปืนให้กับพานส่งเป็นคนยิง พานส่งรับปืนลูกซองมาก่อนจะสะบัดเข้าบ่าจับยิงแค่มือเดียว เสียงระเบิดดังลั่นสนั่นป่าจนหูอื้อไปหมด ปากถ้ำถูกปิดทับลงมาจนสนิท ไม่เหลือรูให้เล็ดลอด ทั้งสามต่างพยุงตัวเดินกลับไปยังยอดเขา ก่อนจะพากันนั่งทำแผล แล้วทิ้งตัวนอนแผ่หลาอย่างเหนื่อยล้า ไม่นาน เสียงไก่ป่าก็พากันขานรับมาให้ได้ยิน พานส่งลุกขึ้นด้วยอาการที่ยังคงระบมแผล ก่อนจะก่อไฟขึ้น ไล่สายหมอกยามเช้า จากนั้นหยิบเนื้อแห้งขึ้นย่างไฟอ่อนๆ ไม่นานก็เริ่มส่งกลิ่นเย้ายวนชวนให้น้ำลายสอ ทั้งคู่ลุกขึ้นมาด้วยอาการที่งัวเงีย ใช้น้ำลูบหน้าลูบตา ก่อนจะพากันกินข้าวแห้งกับเนื้อย่างหอมๆ ไม่นานเรี่ยวแรงก็เริ่มกลับมาบ้างแล้ว ทั้งสามเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้าน จนกระทั่งบ่ายๆของอีกวัน ก็พากันมาถึงยังบ้านของผู้ใหญ่ เป็นยังไงกันบ้าง ไปเที่ยวป่ากันมาสนุกไหม ผู้ใหญ่แสงที่ยืนยิ้มพูดถามขึ้น โดยที่ไม่ได้มองอะไรให้ดีก่อนเลย ทั้งสามกัดฟันปั้นหน้ายิ้มให้กับผู้ใหญ่ พางเดินดิ่งตรงไปที่รถจิ๊บที่ตอนนี้มันดูขาวสะอาดไร้ฝุ่น พบใช้มือเปิดไปยังเกียร์หน้ารถ ก่อนจะล้วงเข้าไปหยิบห่อกระดาษสีน้ำตาล ที่ข้างในมีเงินอยู่ปึกหนึ่ง เขายื่นส่งให้พานส่งพางพูดออกมาว่า พวกผมขอบใจพานส่งมากนะครับ นี่เงินส่วนที่เหลือครับ พานส่งยื่นมือออกไปรับ ก่อนจะยกมือไหว้ขอบคุณ โอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง พานส่งไม่ต้องไหว้พวกผมหรอกครับ ว่าแต่พานส่งจะเอาเงินนี้ไปกินอะไรเหรอครับคืนนี้ เอกได้พูดแซวขึ้น อ๋อ เปล่าหรอกครับ ผมตั้งใจจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ให้ลูกชาย อยากส่งมันให้ได้ไปเรียนในเมือง จะได้มีความรู้ จบมาจะได้มีอาชีพการงานที่ดี จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนกับผม พานทรงเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เอาอย่างนี้นะพานทรง ถ้าหากจะให้ลูกเข้าไปเรียนในเมือง ก็มาพักที่บ้านของผมได้เลย ส่วนเรื่องเงินนั้นพานทรงไม่ต้องกังวล ตอนนี้ผมเปิดบริษัทอยู่ เดี๋ยวให้ไปช่วยทำงานพาร์ทไทม์ที่บริษัทของผมก็แล้วกันครับ จะได้เรียนรู้การทำงานไปด้วยในตัว พานทรงที่ได้ยิน เขาถึงกับน้ำตาซึมด้วยความรู้สึกที่ดีใจ พางพูดขึ้นมาว่า ผมขอบคุณคุณภพมากนะครับ ที่เมตตาช่วยสงเคราะห์ลูกของผม จากนั้นภพได้หยิบของมายื่นให้กับพานส่ง บัตรผม ถ้าหากทำหายก็เอาชื่อผมไปถามจากคนแถวนั้นก็ได้ครับ คนที่นั่นรู้จักผมทุกคน พบพูดจบก็ขึ้นนั่งบนรถจิ๊บที่ติดเครื่องรออยู่แล้ว เอกขับออกไปอย่างช้าๆ พานส่งหยิบนามบัตรขึ้นมาดู ทันทีที่เขาเห็นชื่อจริงของคุณภพก็ถึงกับเหงื่อกาฬไหลพราก นี่มันชื่อของลูกชายนายกรัฐมนตรีนี่นา เขารู้สึกว่าตัวเองได้ตัดสินใจถูกแล้ว ที่ได้ลงไปช่วยเขาทั้งสองคน ครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ เรื่องราวของพานส่งผจญกองกอย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ หมู่บ้านของผมอยู่ในถิ่นชนบทแดนไกลติดป่าเขา อาชีพส่วนใหญ่ของชาวบ้านที่นี่จึงไม่พ้นจากการทำไร่และเข้าป่าล่าสัตว์ หรือไม่ก็นำของป่าออกมาขาย ซึ่งสัตว์ที่ว่าจะเป็นพวกอีเห็น เก้ง